ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นเกนชินทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะพามาเก็บ dandelion seed นะครับ นี่ครับ dandelion seed โดยที่ณปัจจุบันที่ผมลองอัดตัววิดีโออยู่เนี่ยมีอยู่ สอง ตัวละครนะครับที่จะต้องใช้ dandelion seed เป็นวัสดุในการเลื่อนขั้น ได้แก่ยูล่าแล้วก็จีนนะครับ และ dandelion seed เนี่ยจะสามารถนำไป craft ของที่ตัวแร่แปรธาตุได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่ามันจะสามารถนำไป craft เป็นอะไรได้บ้าง Dandelion Seed นะครับจะสามารถหาเก็บได้ทั่วมอนสเตดเลยนะครับ โดยที่ทั้งหมดที่มีให้เราเก็บอยู่ณตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 53 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปปักหมุดแยกเป็นโซนเป็นโซนให้นะครับ ว่าผมจะเริ่มเก็บตั้งแต่ตรงไหนยังไงบ้าง และเราก็ยังจะสามารถหาซื้อได้เพิ่มอีก ห้า ชิ้นที่อินาซึมะนะครับ ตรงจุดนี้ที่ผมปักหมุดไว้ ซึ่งราคาของมันเนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงแพงมากเลยครับ ก็ถ้าใครไม่ได้มีโมล่าเลยใช้จริงๆเนี่ยก็อย่าไปซื้อเลยครับ ไปขอเก็บ world คนอื่นดีกว่า จุดแรกที่ผมจะเริ่มวิ่งเก็บเนี่ยก็คือ warp มาตรง dungeon ตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาเก็บตรงจุดนี้เป็นที่แรกนะครับ นี่นะครับ ต้นแดนดิเลออนจะเป็นแบบนี้ โดยที่เรายังยังจะไม่สามารถไปเก็บมันได้เลยได้โดยทันทีนะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องใช้การโจมตีธาตุลมเนี่ยตีไปที่ต้นแดนดิเลออนก่อนเพื่อที่จะให้มันเก็บได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อนต้นหนึ่งนี่ครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเก็บได้แล้วนะครับ โดยที่ตัวละครที่ผมแนะนำที่สุดในการใช้เก็บแดนดิเลออนเนี่ยก็คือซูโครสแล้วก็เวนตีนะครับ แต่ว่าซูโครสเนี่ยจะดีที่สุดเพราะว่าการโจมตีธรรมดาเนี่ยจะเป็นการโจมตีธาตุลมนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นวินตีเนี่ยจะต้องชาร์จธนูเพื่อที่จะปล่อยออกไปนะครับ ซึ่งมันจะนานกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครมีซูโครสก็ใช้ซูโครสเก็บแล้วกันครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีสองตัวละครนี้เลยเนี่ยก็ใช้ตัวละครหลักก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวนักเดินทางที่มี skill ธาตุลม ก็กด skill E ไปครับนี่ครับก็เก็บได้เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ โอเค ก็ก่อนที่ผมจะเริ่มวิ่งเก็บรอบนี้เนี่ย ผมมี Dandelion Seed อยู่ เก้าสิบห้า ควรจะเรียกว่าอะไรดี เม็ดหรือว่าชิ้น เอาผมเรียกว่าชิ้นแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มวิ่งเก็บแล้วก็จับเวลาได้แล้วกัน โอเค สาม สอง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ก็ทางนี้ครับ โอเค ยิงรอไว้เลย แล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับโอเค จริงเนี่ย จริงๆ skill ก็ได้นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นการโจมตีธาตุลมเนี่ย คือใช้ได้หมดเลย จีน skill E เสี่ยว skill E หรือว่าเสี่ยวกด ulti แล้วก็ตีก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้อีกสาม สามต้น โอเค โอเค แล้วก็ลงมาตรงนี้ มีอีกสอง การเก็บรอบนี้เนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ อย่างต่ำ เพราะว่ามันอยู่กระจายกันมาก แล้วก็ มันจะ เขาเรียกว่าไงดี มันอยู่กระจายแล้วก็มันจะต้องใช้การโจมตีด้วยเพื่อที่จะเก็บ แล้วก็มันจะอยู่ห่างจากจุดวาร์ปค่อนข้างไกลเหมือนกัน โอเค ตรงนี้สองต้น สอง แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้ครับ จริงๆตรงนี้ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ตรง โซนนี้มันจะมีอยู่แค่ต้นเดียว นี่ครับ คือเราต้องวิ่งมาตั้งไกลเพื่อเก็บต้นหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บให้หมดเลยแล้วกัน เผื่อใครแบบขาดอยู่สักต้นสองต้นก็จะได้แบบ มาวิ่งเก็บกันได้ โอเค แล้วก็วาร์ปกลับที่เดิมครับ แล้วก็มาตรงนี้ต่อ นี่ครับ ต้นหนึ่ง เฮ้ย ตีไม่โดน ต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย โอเค ต้นต่อมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ เกือบละ โอเค แล้วก็ปีนขึ้นมาข้างบนนี้ครับ โอเค ตรงนี้จะมีอยู่อีกหนึ่งต้น โอเค อยู่ตรงหลังข้างบนหินตรงนั้นนะครับ นี่ โอเค แล้วก็มาเก็บตรงนี้อีกสองต้น โอเค ตรงนี้ skill E ไป หนึ่ง สอง แล้วก็จุดต่อไป ของผมน่าจะตรงนี้นะ โอเค เอ่อ จุดนี้มันจะอยู่หลังบ้านตรงนั้นนะครับ ถ้าใคร กินอาหารที่ ลดการใช้ stamina เนี่ยก็กินไปเถอะครับ เพราะว่า <laughs> มันอยู่ไกลมากแล้วมันเปลือง stamina ค่อนข้างมากเลยด้วย โอเค เดี๋ยวผมกด E ขึ้นไปเลยแล้วกัน โอเค นี่ครับ แล้วก็โซนต่อไปที่ผมจะมาเก็บ โอเค มาตรงนี้ก่อน Dragon Spine แล้วก็ บินไปตรงนู้นเลยครับ นี่ตรงโซนนู้นจะมีอีกสามต้น เอ้ย ก็ถ้าใครไม่มีแบบถ้าใครมีแค่ตัวละครหลักธาตุลมตัวเดียวจริงๆเนี่ยก็ลองไปขอเข้าวัวคนอื่นแล้วก็แบบให้ช่วยเอาซูโครสมาตีช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็น่าจะได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเอาตัวละครหลักธาตุลมเก็บอย่างเดียวเนี่ยผมว่ารอ cooldown skill E นานมากเหมือนกัน <laughs> แล้วก็จริงๆมันมีกลุ่มดาว อยู่กลุ่มหนึ่งของตัวละครหลักเนี่ยที่เมื่อตีธรรมดาจนครบเซตเนี่ยจะปล่อยการโจมตีธาตุลมไปแบบนั้นก็เก็บได้เหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันโอเคต้นหนึ่งสองสามสี่ ห้าเนี่ยได้แบบนี้ได้เหมือนกันครับ โอเค สาม แล้วก็จุดต่อไปผมมาตรงนี้ น่าจะเป็นคลิปเก็บของที่น่าจะยาวที่สุดคลิปหนึ่งของผมแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ห่างกันเกินอ่ะ แล้วก็มันมีเงื่อนไขในการเก็บด้วย โอเคหนึ่ง สอง แล้วก็จุดต่อไปก็คือตรงนี้ครับ มาทางซ้ายตามถนน แล้วผมไม่มีแบบตัวละครที่แบบมี skill ขึ้นที่เร็วๆอย่างอายากะ โมนาหรือว่าซายุเลยนะครับคือผมไม่ได้เปิดเลย โอเคต่อไปนะครับอยู่ตรงนู้น อยู่ต้นหนึ่ง โอเค หนึ่งแล้วก็มาตรงตรงไปทางนั้นครับจะมีอีกสองต้น โอเค นี่ครับสองต้นตรงนี้ สองแล้วก็จุดต่อไปว้าร์ปมาตรง dungeon ตรงนี้ครับ นี้หนึ่ง แล้วก็จุดต่อไปจะอยู่ตรงข้างบน ผาตรงนั้นครับ โอเค ปีนมาตรงนี้ สองต้นอ่ะอยู่ตรงนั้นครับ โอเครวบไป สอง แล้วก็ จุดต่อไปผมจะไปเก็บในเมืองก่อนนะครับ โอ้ในเมืองฝนไม่ตกอ่ะ โอเค โอเค ตรงนี้หนึ่งต้นครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง จุดต่อไปจะมีอยู่สี่ต้นนะครับ อยู่ใกล้ๆหน้าเมืองมอนสเตดเลย โอเค ซูโคตออกมาแล้วกันหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ แล้วก็ตรงสามต้นสุดท้ายครับสำหรับจุดนี้ หนึ่ง สองแล้วก็สาม โอเคไปจุดต่อไปก็ดันเจียนตรงนี้ครับ ปีนขึ้นไปด้านบนเลยครับ โอเคครับตรงนี้มีอยู่สองต้น สองแล้วก็ต่อไปดันเจียนตรงนี้ครับจะมีอยู่สามต้นใกล้ๆบอสต้นไม้น้ำแข็ง โอเค ตรงนี้ นะครับสามต้น หนึ่ง สองแล้วก็นี่ครับสาม จุดต่อไปนี่ครับตรงสวนดุร้อนดันเจียนตรงนี้ อ่ามันจะปีนค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้ ถ้าใครมีคาซุฮะก็ ใช้กระโดดหรือว่าเวนติก็ใช้ไปนะครับ ค่อนข้างสูง โอเคเดี๋ยวผมต้องรอบินรอสักแป๊บนึง stamina ไม่น่าพอ โอเคประมาณนี้พอละ โอเค นะครับตอนนั้นอีกสามต้น ตึกตึก โอเคสูโคดรวบไป หนึ่ง สอง สาม จุดต่อไปตรง Stat of Seven ตรงนี้ครับ มาตรงนู้น จึ๊บ ตรงนี้มีอีกสามต้น โอเค อยู่ตรงนี้สองแล้วก็ตรงนั้นหนึ่ง แล้วก็ จริงๆสามจุดสุดท้ายครับตรงนี้ จริงๆตรงนี้ก็จะข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกล ก็คือเก็บเสร็จตะกี้ก็พอแล้วก็ได้ โอเค ตรงนั้นอีกหนึ่งต้น โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสุโคตีนี่ โอเค แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงโซนนู้นอีกต้นหนึ่ง โอเค แล้วก็จุดสุดท้ายว่ามาตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงริมผาตรงนั้นเลย เอ้ย สตามิน่าไม่พอ ต้องวิ่งไปแทนละ โอเค นั่นครับ ตอนสุดท้าย โอเค ผมน่าจะเก็บครบหมดแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วล่ะครับ ครับ ก็หลังจากที่ผมเก็บเสร็จแล้วเนี่ย จากตอนแรกที่ผมมีอยู่ เก้าสิบห้า ชิ้นเนี่ย ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชิ้นนะครับ ก็ครบ ห้าสิบสาม ชิ้นพอดีที่ผมปักหมุดไว้ที่มีให้เก็บอยู่ทั้งหมดตอนนี้พอดีเลย ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครต้องการที่จะเก็บให้ครบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชิ้นเพื่อที่จะเลื่อนขั้นให้ถึงเลเวลสูงสุดไปเลยเนี่ย ก็ไปขอเข้าเก็บ world คนอื่นก็ได้ครับ world เพื่อนก็ได้ แต่ก็อย่าลืมขอเขานะครับว่าเขาจะเก็บไว้ใช้อัพตัวละครของเขาเองเหมือนกันหรือเปล่า ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการหาเม็ด Dandelion Seed ไว้ใช้อัพตัวละครนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ